สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ นี่ครับ สเต็ป ห้าแปดชักสามนะครับ รถขับเล่นดันโลสนุกสนุกนะครับ ก็ ไม่เน้นความเร็วมากนะครับ ความเร็วก็ เอาอยู่ที่ประมาณ พอสมควรนะครับ ก็สเต็ปดันโลนะครับ ออกทริป เป็นสเต็ปที่ว่าลูกค้าส่งมาทำกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ ทยอยนะครับ ทำให้อยู่นะครับสอง สองวันตัวนะครับ วันนี้ วันนี้คนผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ ต้องทำอะไรเองเซตอะไรเองประกอบเองนะครับ ก็ ความเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นั่งขับนะครับ ก็ได้แบบชัวร์ๆนะครับ ไม่ต้องหมอบนะครับ ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ก็นั่งใส่หมวกกันน็อกด้วยแบกสัมภาระด้วยก็วิ่งได้นะครับ สเต็ปนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเป็นคลัตช์เท้าด้วยนะครับ เน้นทนนะครับ กำลังอัดชุดนี้จะอยู่ไม่สูงนะครับ ก็ เอฟ ซี นะครับ ตามมาจาก ในเพจนะครับ TikTok นะครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาติดตามกันเยอะเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ อยากรู้วิธีการทำนะครับ แบบสไตล์ดันโลของผมนะครับ ขอต้องบอกก่อนเลยว่ารถสไตล์ดันโลเนี่ย ผมทำมานานแล้วนะครับ ทำมาระยะเวลาเนี่ย แปดปีเก้าปีแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทำรถแข่ง สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ ก็ทำรถสไตล์ดันโลมาค่อนข้างจะยาวนานเลย นะครับ แปดเก้าปีแล้วนะครับ ก็ ทำมาเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ หลายรุ่นอยู่นะครับ แต่ที่ถนัดก็คือเวฟนะครับ เวฟนะครับ พวกนี้ถนัดเพราะว่าเป็นรถตลาดอะไหล่หาง่ายนะครับ จบงานได้เร็วนะครับ จบงานได้ไวนะครับ แล้วก็ รถตลาดใช้เยอะนะครับ เป็นรถตลาดเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะ ตัดประเก็นอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า อันนี้ก็ ตัดประเก็นเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ประเก็นนะครับ ต้องตัดนะครับ เพราะของเดิมมันเข้าไม่ได้นะครับ อ่า นี่ครับ ปอกนะครับ ก็สเต็ปลูกห้าแปดนะครับ แต่ที่เสื้อเขียนไว้ห้าหกไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> ผมให้ ช่างเขาตีปอกไว้ให้นะครับ ช่างในร้านนะครับ ช่วยกันทำปอกสูบนะครับ ก็ ตีไว้ห้าสิบหกมิลนะครับ รูในนะครับ ส่วนวงนอกก็เอามาขึ้นแท่นคว้านนะครับ อ่ะ หนุนประเก็นแล้วนะครับ ประเก็นแท้จะไม่ยุบนะครับ ประเก็นแท้จะไม่ยุบ ถ้ายุบก็ยุบตัวได้ นิดหน่อยน้อยมากนะครับ ไม่เหมือนประเก็น ตลาดทั่วไปจะยุบตัวได้เยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่บูทเสาเสื้อก่อนนะครับ สองตัวนะครับ ใส่บูทได้ครบเลย กันศูนย์ center เสื้อสูบกับลูกสูบ นะครับมันไม่ตรงกันนะครับการ center ไม่ตรงกัน ถ้าเกิดเสื้อสูบกับปลอกสูบเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ มันก็จะเหมือนเราความเบี้ยวนะครับลูกไปทางปอกไปทางนะครับ อาจจะขยับซ้ายขวาหรือขึ้นบนเอาก็ได้นะครับ ก็อันนี้นะครับ เรา ใส่บูทไว้ด้วยนะครับสองตัวนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่ประกอบแล้วนะครับเอาแหวนลูกสูบนะครับกับลูกสูบใส่ปลอกสูบเข้าไปนะครับ ก็เห็นชัดไหมครับ พยายามไม่เห็นทุกมุมเลยนะครับ นี่นะครับทำแบบ ชิวๆนะครับคนเดียวเลยวันนี้ เพราะว่า อะไรเพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะครับผู้ช่วยกลับบ้านไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ดันแหวนลงนะครับ หาอะไรก็ได้ครับเล็กๆแหลมๆมันแบนก็ได้นะครับ อ่า ใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่าอย่าลืมโซ่ราวลิ้นนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็ ดันเข้าไปนะครับอืมนี่ครับมันจะหนืดๆหน่อยครับถ้ามีแหวนลูกสูบแล้วแต่ถ้ายังไม่มีแหวนเขาจะยังไม่หนืดนะครับ อ่าอันนี้ก็ เอาให้สุดเลยนะครับ อ่าขอให้สุดเลย อ่าสุดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็ดูหัวลูกสูบกันนะครับทีนี้แหละที่ผมจะบอกนะครับหลายคนรอดู ว่าประกอบลูกสูบขึ้นขนาดไหนนะครับสไตล์ของช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ อันนี้รถดันโลนะเน้นก่อน เดี๋ยวคนเอาไปทำตามเป็นรถแข่งนะครับ ไม่วิ่งโทรมาว่าผมอีก <laughs> นะครับ อ่านี่นะครับผมจะเลื่อนลงไปให้ดู เดี๋ยวซูมหน่อยนะครับ อันนี้ของสไตล์ผมเลยนะขอบอกก่อนเลยว่าผมทำอย่างเงี้ยมานานแล้ว อ่านี่ครับ ลูกสูบนะครับขึ้นไม่สุดเห็นไหมครับ ขึ้นไม่สุดนะครับ ผมไม่ได้ทำขึ้นสุดเลยนะครับสักคันเดียวนะครับ ถ้าคันไหนขึ้นมาสุดเนี่ย ผมจะรีบ เอาออกมาปาดทิ้งเลยนะครับหัวลูกนะครับแล้วก็ เติมประเก็นนะครับ อ่าอันนี้ก็ประเก็นนะครับเยอะเหมือนกัน นะครับกระดาษนี่ครับหัวลูกนะครับขึ้นไม่สุดเลยนะครับเวลาวิ่งตรงนี้จะเป็นเขม่าดำๆติดอยู่นะครับ อ่าแล้วหัวลูกก็ เรียบนะครับเรียบ อันนี้ไม่ใช่หัวนูนนะครับหัวเรียบนะครับ อันนี้นะครับขึ้นไม่สุด แล้วยังมีนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ทองแดงนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะครับ ใส่ไว้ลองเฉยๆนะครับ ว่า มันโอเคไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งไปแล้วกำลังอัดไม่พอเนี่ยผมจะถอดทิ้งแล้วเอาฝาใส่ทากาวเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันได้พอดีนะครับกำลังอัดพอดีนะครับที่สำคัญเราต้องยกขึ้นก่อนนะครับยกเครื่องขึ้นแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องติดดูก่อนนะครับว่า กำลังอัดเราอะประมาณเท่าไหร่เราถึงจะชักประเก็นออกเติมประเก็นเข้าไปได้นะครับ ถ้าเราประกอบไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ไปลองวิ่งแช่เลยดันเลยนะครับพังแน่นอน นะครับอันเนี้ยเราต้องรู้ก่อนว่า เราใช้กำลังอัดประมาณเท่าไหร่นะครับอ่าผมจะใส่ประเก็นเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวทากาวก่อน หลายคนก็อยากจะเห็นฝาแย่แล้วครับว่าฝาทำทรงไหนนะครับ ฝาก็ทำแบบ อ่า ถ้า ถ้าเป็นอาหารก็เรียกว่าไม่มีตำราครับ อ่าปรุงไปเรื่อยนะครับ สมมุติว่าเราทำมาเค็ม เราอยากให้เพิ่มหวานหน่อยเราก็เติมน้ำตาล นะครับ เราชอบแบบ เผ็ดหน่อยเราก็เติมพริกมานะครับมันสามารถปรุงได้ตลอดเลยไม่ใช่ว่าอาหารจานนี้มาไม่อร่อยนะครับจืดไปเราก็ไม่เติมทิ้งเลยทำถ้วยใหม่จนกว่าจะได้ที่อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรสนะครับไม่ใช่อาหารนะครับสามารถถอดออกมานะครับ ปรุงได้ตลอดเลยนะครับฝานะครับจะให้แคบให้กว้างนะครับ ให้สปริงวาล์วอ่อนให้แข็งนะครับหรือว่าจะ เพิ่มไอเสียหน่อยนึงนะครับ เพิ่มไอดีนิดนึงนะครับมันสามารถ อถอดมาทำใหม่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะนะครับอย่างผมไล่รถเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ทากาวก่อนนะครับ ทองแดงนะครับแต่ทาไปไปมามาครับกลายเป็น ฟ้าไปแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็ ฝานะครับหลายคนอยากเห็น นะครับนี่ครับฝาผมทำแบบนี้เลยนะครับ ฝาวาล์วอย่างนี้เลย อ่าดูรูพอร์ตครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาประเก็นใส่แล้วก็ เอาบูทใส่นะครับ นะครับทากาวแล้วนะครับเอาประเก็นใส่เอาบูทใส่นะครับ แล้วก็ประกบแล้วนะครับเดี๋ยวหาบูทก่อน อ่านี่ครับมาแล้ว บูทอยู่ไกลครับ บูทฝาก็ต้องใส่เช่นกันนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ เดี๋ยว center ศูนย์ไม่ตรงนะครับ อ่าอันนี้ยังขึ้นไม่สุดนะครับ ลูกสูบขึ้นไม่สุดเลยแถมมีประเก็นเข้าไปอีกอ่าเกือบสองมิลแล้วเนี่ยที่ขึ้นไม่สุดนะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับ ที่ เอ่อที่เสื้อมิลกว่าแล้วนะครับ แล้วไหนจะใส่ประเก็นไปอีกครึ่งมิล แล้วไหนจะฝาจิกเบ้าอีกนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันว่าวิ่งได้หรือว่า อ่าวิ่งไม่ได้บางคนบอกว่า ทำอะไรไปนะครับ อ่าร้อยยี่สิบห้าลูกคาเซ่ใส่ประเก็นครบหมดเลยนะครับแล้วก็ หัวลูกสูบขึ้นไม่สุด นะครับ รถวิ่งไม่ได้ทำอะไรมาเสียเลยต้องทิ้งนะวิ่งไม่ได้ นะครับ วิ่งไม่ได้ต้องทิ้งเลยนะครับบางคนบอก แต่จริงๆอ่ะ ถ้าลูกสูบขึ้นไม่สุดนะครับถ้าฝามันไม่โล่งเกิน หรือว่าแคมมันไม่เวอร์เกินไม่ยกเยอะเกินนะครับยังไงนะครับ กำลังอัดมันเกินอยู่แล้วนะครับมันแก๊กอยู่แล้วนะครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับฝาแคบจะตายเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ลูกเดิมมันบุ๋มลงไปนะครับหัวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ศูนย์เขาคำนวณมาจากตรงนั้นแล้วนะครับคำนวณซีซีมาจากตรงนั้นแล้วนะครับว่าเอาหัวลูกบุ๋มนี่แหละฝาลูกมันก็ต้องแคบตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอ ไปเจอลูกลูกหัวเต็มเข้าไปนะครับแล้ว ขยายมาต้องสี่มิลกว่านะครับอ่าสามมิลกว่านะครับสามมิลหกนะครับจากห้าสองจุดสี่เป็นห้าหกแล้วหัวเต็มเนี่ยยังไงถ้าฝาคุณไม่ใหญ่แบบเบลอเทอร์นะ ยังไงมันแก๊กอยู่แล้วนะครับมันพออยู่แล้วครับบางคนไล่รถไม่ไปครับไปโทษไอ้นี่อย่างเดียวเลยไปโทษว่ากำลังอัดไม่พอนะครับไปโทษว่าลูกขึ้นไม่สุดรถเลยไม่แรงนะครับไปซื้อลูกหัวนูนมาใส่ บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆอ่ะ ลองถอดประเก็นออกหมดก่อนนะครับร้อยยี่สิบห้าลูกคาเซ่ไม่ใส่ประเก็นเลยนะครับถอดออกหมดก่อนแล้วก็ ลองอะไรอ่ะ ลองวิ่งดูนะครับ ถ้ามันแก๊กขึ้นมาก็เติมประเก็น หรือถ้ามันไม่พอจริงๆนะครับ ก็ปาดตีนเสื้อออกได้นะครับวิธีแก้มีเยอะแยะเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทิ้งใหม่นะครับเสียดายของ นะครับ เอาแล้วนี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ขวานครับ
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนะ เสื้อคว้าน เกือบสิบตัวยังไม่ได้คว้านเลย <laughs> ประกอบประกอบเครื่องอยู่แป๊บนึง
พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ครับ
กี่โมงดีเก้าโมงได้ไหม
อืม ได้ครับ
เก้าโมงเช้านะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ทำให้
อ่ะ เดี๋ยวผมมาเอานะ
ได้เลยครับ
เนี่ยบ้านผมอยู่เนี่ยหนองหนองดูเนี่ย
โอเคครับได้ครับ
เก้าโมงเช้านะช่าง
ได้ครับ นี่ครับวันนี้ ตั้งใจจะเอางานเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวยกขึ้นแล้วเทสพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ทำโออีกแล้วควานเสื้อสิบกว่าตัวนะครับ แล้วไม่ได้คว้านธรรมดานะครับเชียร์เซ่โซซีบีหมดเลยควานข้ามไซส์หมดเลยนะครับ แล้วไม่ได้ข้ามไซส์ธรรมดานะครับ ตามไปครับ ปาดหลบด้วยนะครับโอ้โห สามชั่วโมงแหละ นะครับตีเป็น ตัวละยี่สิบนาทีนะครับรวมควานปาดหลบนะครับแล้วกลางคืนด้วย ก็เดี๋ยวเอางานเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับตัวนี้ก็ วันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับทำวันเดียวนะครับ ยืดคอเหวี่ยงด้วย หรือล้างประกอบนะครับ หรือ ให้เด็กที่ร้านล้างนะครับผมทำอะไรยืดข้อนะครับยืดข้อตีปอกเจียฝาเจียแคมย้ายวาล์วนะครับ อืมแล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็ ยกขึ้น เดี๋ยวดูกันครับว่า วิ่งได้หรือไม่ได้นะครับ เอฟ ซี รอดูเลยนะครับสเต็ป ช่างต้อมนะครับหัวลูกสูบขึ้นไม่สุด นะครับ <laughs> ผมเคยทำปลาวานนะครับ ลูก ซี บี นะครับ วาล์วยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับลูกขึ้นไม่สุดสามมิลครึ่งนะครับนั่งขับหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับ วาล์วเล็กครับ แต่ถ้าฝาใครโล่งเกินนะครับ เวลาบิดนะรถมันจะดึงลงนะครับเวลาจะสุดคันเร่งอ่ะ ถ้าหัวลูกขึ้นไม่สุดเกินนะครับ แล้วยิ่งหัวเทียนแบบ หัวเทียนแบบไม่ได้ย้ายนะอันนี้ เป็นหัวเทียนโซนิกนะครับมันจะจุดใกล้ลูก นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่า เวลาบิดหมดแล้วรถมันจะดึงลงหรือไม่ไป นะครับไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ผม ทำฝาเองอะไรเองนะครับ ก็รู้นะครับว่าต้องใช้อะไรประมาณไหนนะครับ อ่ะทีนี้การตั้งวาล์วนะครับ รถดันโลนะครับไม่ใช่รถแข่งแคมแคมแต่งแคมเจียมือไม่ใช่แคมแท้โรงงาน standard เพราะฉะนั้นแล้วค่า feeler นะครับ มันจะมาจากหัวสมองเรานะครับเรานี่แหละ ต้องดูมันสมมุติว่าใส่ไปสตาร์ท นิ่มๆดูก่อนนะครับแคมลื่นหรือเปล่า นะครับกระเดื่องวาล์วยันหรือเปล่าถ้ายันคลายออกนะครับตัวนั้นจะวิ่งไม่ออกกินกำลัง อ่ากินกำลังอัดกำลังอัดหายกินกำลังเครื่องยนต์นะครับกินน้ำมันนะครับอ่ะเนี่ย วิธีตั้งวาล์วผมนะครับนี่ครับจับดึงนะครับดึงโยกได้หน่อยนึง นะครับดึงโยกได้หน่อยนึงหมุนแคมดู นะครับหมุนแคมดูว่ากระเดื่องยันไหม ยันแคมไหมเจียแคมกลมหรือเปล่านะครับ อ่าเสร็จแล้วล็อก จับไว้ล็อก แค่นี้ครับ อ่าแค่นี้ อ่า เห็นไหมครับ ห่างไปนะครับ อ่าเอาเข้าหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยววิ่งไปแคมสึกอีกนะครับ เดี๋ยวแคมลั่นดังใหญ่เลยนะครับ อ่าอันนี้พอดีแล้วนะครับตัวล่างเหมือนกัน อันนี้มันเทคนิคของผมนะครับ ถ้าดีก็ไปใช้ได้ ทำตามได้ แต่ถ้าไม่ดี ไม่ดีก็ เอาแบบอื่นนะครับ <laughs> นี่แบบของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองสตาร์ทขับดูก่อนว่าต้องการไอดีหรือไอเสีย นะครับ สมมติว่ามาไวเลยป๊าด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 โอ้แป๊บเดียวสุด ร้อนแก๊ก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 อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งวาล์วชิดเข้าไป นะครับ อ่า แต่ถ้า วิ่งแล้ว โอ้โห รอบฝ่าจะมาย่านยานนะครับ สตาร์ทก็ไม่ค่อยแข็งนะครับ เดี๋ยวผมก็กลับมาคลายวาล์วไอเสียออกนะครับ เพราะว่าเวลาสตาร์ทปุ๊บ วาล์วอะไรเปิดก่อนครับ นี่ครับ ตั้ง mark เสร็จสตาร์ทปุ๊บ วาล์วอะไรเปิดก่อนครับ นี่ครับ ไอเสียเปิดก่อนนะครับ ทำไมต้องไอเสียเปิดก่อน เพราะว่าถ้าไอดีเปิดก่อนมันก็จะสตาร์ทแข็งมากเลย นะครับ อันนี้ก็เปิดไอเสียออกก่อนปุ๊บ นะครับ แล้วรถมันจะสตาร์ทนิ่ม สังเกตว่ากระเดื่องวาล์วอ่ะ ส่วนมากเขาจะทำตัวรถกำลังอัดไว้ที่ไอเสียทำไมไม่ยอมมาทำไว้ที่ไอดีนะครับ อ่า นี่ครับก็เปิดดูนะครับ นี่หมุนดูว่าหลบวาล์วพ้นไหมนะครับ อ่า หลบได้ขนาดนี้นะครับ ยังไงก็พ้นนะครับ ต่อไปก็ จะตั้ง mark นะครับ ใส่ bush cam ตั้ง mark นะครับ ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวตั้ง mark นะครับ อ่ะ ตัวทีพอดีเลยนะครับ ดีมากครับ ไม่ต้องหมุนไกลนะครับ ไม่ต้องหมุนไกลเลย อ่า เดี๋ยวหาเฟืองโซ่ก่อนนะครับ เฟืองโซ่ไปอยู่ไหนนะครับ นี่นะครับ เฟืองโซ่ ใช้แบบนี้ด้วยนะครับ แบบเจาะไม่ใช้ครับ ไม่เน้นนะครับ ไม่เน้น รถดันโลนะครับ ไม่ใช่รถแข่งนะครับ แต่บางทีนะครับ ถ้าใส่แบบเจาะมันก็จะตั้ง mark ง่ายนะครับ อันนี้มันก็จะตั้ง mark ยากหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันจับไม่ถนัดมือนะครับ อ่า หลุดอีกแล้ว แต่ว่าแบบนี้มันจะมาตรฐานกว่า มันจะแข็งกว่านะครับ นี่ครับ แข็งเป๊กเลย เฟืองมันจะไม่หักง่ายนะครับ แต่สาเหตุที่หักง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าเฟืองอ่อนเฟืองแข็งนะครับ เพื่อนๆ เฟืองแคมนะครับ ที่มันหักง่ายนะครับ ไอ้เฟืองเพจโซ่ละลิ้นตัวหน้า มันหักง่ายเพราะว่าบูทมันยาวครับ แล้วมันมันมันยิงน็อตแล้ว มันไปยันบูทก่อนนะครับ เฟืองเพจแคมเนี่ย มันมันไม่ยัน กับแคมนะครับ น็อตไปยันบูทก่อนนะครับ เวลาสตาร์ทมันก็เหมือนกับหลวม มันก็เลยหลุดง่ายนะครับ อ่าโอเคครับ ใส่ลูกยางก่อนนะครับ ใส่ยางฝาวาล์ว บูท เย็นนี้ได้ยกเครื่องนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยว test ให้ดูนะครับต่อจาก อี พี นี้นะครับ น่าจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ อี พี สามนะครับอ่าหรือหนึ่ง อี พี นะครับฝากติดตามด้วยนะครับประกอบหนึ่ง อี พี แล้วก็ test ส่งงานนะครับอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ต้องให้ชัวร์ครับอันนี้ถ้าไม่ชัวร์ไม่ส่งงานนะครับ เอาให้ชัวร์เลยนะครับลูกค้าจะได้ไปขับ happy สบายใจนะครับ ไม่ต้องเข้ามา ไล่นู่นนิดนี่หน่อยนะครับ ก็ทำให้จบไปเลยนะครับ คือง่ายว่า มาที่นี่ต้องจบทุกคันนะครับอ่าต้องจบทุกคัน นะครับจะสักร้อยคันให้มันแบบไม่จบสักสองคันได้นะครับ เอาเป็นแบบเคสสองเคสได้นะครับแต่ต้องจบเกือบทุกคันนะครับถ้าเกิดว่ามาทำที่นี่นะครับ ก็ดูแลใส่ใจให้ทุกจุดครับ
อยากอยากจะปรึกษาครับ
ได้เลย